แต่ว่าในสัตว์เหล่านั้นจะมีแต่การเคี้ยวกินซึ่งกันและกันใช่ไหม อย่างถ้าอยู่ในป่าเนี่ยนะ มดตัวเล็กๆก็ไปกินพวกเศษอาหารอย่างอื่นๆ และไอ้มดตัวเหล่านั้นก็จะมีสัตว์ตัวใหญ่กว่านั้นมากินมันอีก ไอสัตว์ที่ใหญ่กว่ามดก็มากินมดเนี่ยนะพวกเช่นพวกกิ้งก่าก็มากิน มด พวกนกกระปูดก็มากิน กิ้งก่าเนี่ยนะสัตว์ที่ใหญ่กว่านั้นก็จะมากินพวกนกประเภทเนี้ยมันจะมีแต่การกินซึ่งกันและกัน ปลาเล็กก็กินพวกลูกยุงทั้งหลาย แต่ถ้าปลาพวกใหญ่ๆก็จะกินปลาเล็กๆตามลำดับชั้นขึ้นไปเนี่ยนะ ปลาช่อนก็จะกินปลาช่อนด้วยกันนะเล็กๆเนี่ยนะ นั้นปลานี่ก็จะกินปลาด้วยกันด้วยกันด้วยกันพวกสัตว์ทั้งหลายอื่นๆก็เหมือนกันก็จะกินซึ่งกันและกันและกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะเพราะว่าจะมีแต่การเคี้ยวกินซึ่งกันและกัน ผู้ที่มีกำลังน้อยกว่าเนี่ยนะย่อมเป็นไปในวินิบาตนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะไม่รู้อริยสัจทั้งสี่ประการเนี่ยนะ อีกสูตรหนึ่งนะถ้าหากว่าคนที่ไม่เคยเห็นทะเลนะคนที่เห็นทะเลก็บอกโอ้โหทะเลมันกว้างใหญ่ไพศาล พระองค์ก็ตรัสในทุติยชิคลสูตรว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้มีน้ำเป็นอันเดียวกันนะสมมุตินะอุปมาว่าแผ่นดินทั้งหมดที่ยืนอยู่นะเป็นน้ำหมดเลย บุรุษนี้โยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้นลมทิศบุรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศประจิม ลมตะวันออกพัดเอาแอกอันนี้นะบ่วงอันนี้ไปในทิศตะวันตก ลมทิศประจิมพัดไปในทางทิศบุรพา ทิศตะวันตกก็พัดสู่ทิศตะวันออก ลมทิศอุดรพัดไปทางทิศทักษิณลมทางทิศทักษิณพัดไปทางทิศอุดรเนี่ยนะลมเหนือพัดไปใต้ลมใต้พัดไปเหนือไอ้บ่วงอันเดียวนั่นแหละ แสดงว่าบ่วงไม่ได้อยู่นิ่งเลยมันขยับตลอดเวลา เต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปฐพีนั้นต่อล่วงร้อยปีต่อล่วงร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเต่าตาบอดนั้น ต่อล่วงร้อยปีต่อล่วงร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง จะสอดคอให้เข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นเนี่ยนะได้บ้างหรือหนอ นะร้อยปีโผล่ทีหนึ่งเนี่ยนะ ภิกษุทั้งหลายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยปีต่อล่วงร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่งจะสอดคอเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นเนี่ยนะเป็นของยาก พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าฉะนั้นเหมือนกันภิกษุทั้งหลาย การได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยาก พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลกเป็นของยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลก ก็หาได้ยาก หนึ่งนะ มนุษย์เนี่ยนะที่เรามาเป็นมนุษย์เนี่ยยากสองพระพุทธเจ้ากว่าจะเกิดในโลกก็ยาก เสร็จแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์บรรลุแล้วก็มาสอนใช่ไหมรุ่งเรืองก็ยาก เพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนารุ่งเรืองยากมากเหมือนกัน ฟังตรงนี้ไปใช่นะ รุ่งเรืองที่ไหนยากในใจเราเนี่ยนะ รุ่งเรืองยากมากเลยนะวันวันหนึ่งคิดถึงให้เป็นไปกับคำสอนนี่ยากมากเหมือนกัน ขนาดใจเรายังยากเลยใช่ไหมแล้วไปหาที่อื่นๆจะไปหาที่ไหน เพราะฉะนั้นพระองค์ตรัสว่าความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้ว พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติขึ้นแล้วในโลกและธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกเนี่ยนะให้ภาคเพียรนะเพื่อที่จะบรรลุเพื่อที่จะรู้แจ้งอริยสัจ ข้อความในอรรถกถาอุปมาไว้ว่า พระมหาสีวะนะท่านอุปมาไว้ว่า ได้แสดงยุคทั้งสี่คือการได้ความเป็นมนุษย์เนี่ยนะชื่อว่ายากอย่างยิ่ง เหมือนการที่เต่าตาบอดนั้นสอดคอเข้าไปในช่องแอกที่บุรุษยืนอยู่ที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศตะวันออก โยนใส่เข้าไปโผล่มาแล้วเขาโยนบ่วงเข้ามาสวมคอพอดีเลยนะนี่เท่ากับเป็นมนุษย์ ก็การเกิดขึ้นแห่งพระตถาคตเจ้าชื่อว่าเป็นเหตุให้ถึงฝั่งก็ยากอย่างยิ่งเหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษยืนอยู่ที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศใต้ โยนใส่เข้าไปแล้วหมุนไปรอบๆอยู่ถึงแอกอันแรกนั้นแล้วขึ้นไปสู่ช่องข้างบน โดยทางช่อง สอดคอเข้าไปในช่องนั้นอยู่เนี่ยนะหมายว่าให้แอกเนี่ยมันลอยลอยแล้วมาสวมทับไอ้ตรงนั้นอีกที่เดิมอีกนะ แต่ว่ายืนอยู่คนละทิศใช่ไหม เนี่ยนะตอนแรกเรียกว่ายืนที่ตะวันออกแล้วก็โยนบ่วงเข้าไปสวมคอพอดีแล้วก็ไปยืนอยู่ในฝั่งจักรวาลที่ใต้นะโยนมาสวมคอพอดีอีกเป๊ะเนี่ยนะ นั้นเกิดเป็นมนุษย์ยากเหมือนกับบุรุษอยู่ที่ตะวันออกใช่ไหมพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นก็เหมือนกับบุรุษที่ยืนอยู่ที่ใต้แล้วก็คว้างแอกมา ก็การแสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตเจ้าทรงประกาศแล้วชื่อว่าเป็นเหตุ เกิดที่ยากยิ่งกว่ายังยากกว่านั้นไปอีกนะ เหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษยืนอยู่ที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศตะวันตก โยนใส่เข้าไปแล้วหมุนไปรอบๆแล้วถึงแอกสองอันข้างบนแล้วขึ้นสู่ช่องข้างบนโดยทางช่องแล้วสอดคอเข้าไปในทาง ช่องอยู่เนี่ยนะ คือหมายความว่าโอกาสที่เราจะได้ยินได้ฟังพระธรรมเนี่ยนะยากแบบนั้นอย่างเราเทียบนะคนยุคทุกวันเนี่ยนะ ที่มาเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถ้าเทียบกับจำนวนสัตว์ในอบายแล้วความเป็นมนุษย์เนี่ยมีน้อยมาก วันก่อนคุยกับคุณหมอบอกว่าพยาธิตัวหนึ่งถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์หมดนะ หมอว่าน่าจะเป็นคนทั้งอำเภอเลย บางทีมากกว่านั้นมั้งนะ เป็นอำเภอเลยนะสมมติว่าพยาธิตัวเดียวเนี่ยนะ ในช่องเขาว่าถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์มากกว่าคนในอำเภอหรือในอำเภอเมืองเชียงใหม่อย่างเงี้ย ในพยาธิตัวเดียวนะ ไม่ต้องพูดว่าหลายๆและพยาธิไม่ได้มีตัวเดียว ถ้ามาเกิดเป็นมนุษย์หมดแต่เพราะมนุษย์เนี่ยน้อยมากเมื่อเทียบกับสัตว์ในอบายทั้งหมดเนี่ยนะนับว่ายากมาก เสร็จแล้วมนุษย์ที่เกิดมาในเรียกว่าพุทธุบาทการเนี่ยนะการที่มีศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นับว่า ยากอยู่แล้วเนี่ยนะ ตามประวัติศาสตร์ของโลกตามพระพุทธศาสนานั้น นานๆจึงจะมีพระพุทธเจ้ามาอุบัติเกิดขึ้นทีนึงเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเขาเป็นมนุษย์ด้วยแล้วในช่วงที่มีพุทธศาสนาด้วยอันนี้ก็ยาก อย่างที่สองพระพุทธศาสนามีเขาเป็นมนุษย์ก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ยินได้ฟังเนี่ยมากไหม อย่างตอนนี้นะประเทศที่นับถือกับประเทศที่ไม่นับถือเนี่ยนะประเทศที่นับถือพระศาสนาเนี่ยน้อยเต็มทีเนี่ยนะถ้าเทียบกับไม่นับถือแล้วประเทศที่นับถือได้ฟังกับไม่ได้ฟังล่ะ อันนะอย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะที่นับถือพุทธศาสนาคนไทย60กว่าล้านเนี่ยนะฟังธรรมมีกี่คน เพราะฉะนั้นอ่ะ อันนี้ก็ยากลงไปอีก ทีนี้ในบรรดาคนที่ฟังธรรมเหล่านี้นะที่บรรลุอริยสัจล่ะ โอ้โหกรองไปมานี่จะแย่เลย เหลือน้อยเต็มทีแล้วเพราะฉะนั้นท่านก็อธิบายว่าก็การแทงตลอดสัจจะสี่พึงทราบว่าเป็นเหตุเกิดที่ยากยิ่งกว่ายากยิ่ง เหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษยืนอยู่ที่ขอบปักจักรวาลด้านทิศเหนือโยนใส่เข้าไปแล้วหมุนไปโดยรอบๆอยู่ถึงแอกสามอันข้างบนแล้วขึ้นไปสู่ช่องข้างบนโดยทางช่องแล้วสอดคอเข้าไปทางช่องอยู่เนี่ยนะ อันนี้ก็นับว่าความเป็นความยากตั้งหลายอย่างที่เราได้กันแล้ว ทีนี้ข้อความที่ถามว่าไอ้ความเป็นมนุษย์เนี่ยหาได้ยากถามว่าทำไมจึงหาได้ยาก เพราะความเป็นมนุษย์เนี่ยนะ ในอรรถกถาธรรมบท ในเรื่องเอรักปตะนาคราชอธิบายไว้ว่า เพราะความเป็นมนุษย์บุคคลต้องได้ด้วยความพยายามมาก ด้วยกุศลเป็นอย่างมากเนี่ยนะ เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยนะทานกุศลต้องเป็นทานกุศลที่มีกำลังจริงๆจึงจะให้ผลเกิดเป็นมนุษย์ได้ ศีลกุศลต้องเป็นศีลกุศลที่มีกำลังมากเนี่ยนะภาวนากุศลก็ต้องเป็นภาวนาอย่างดีพอสมควรจึงจะมาเกิดเป็น มนุษย์ได้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นความเป็นมนุษย์เนี่ยยากมาก แล้วก็ลองมาเทียบดูนะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเหตุแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยมีมากไหมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์จึงยาก อย่างที่สองบอกว่า กิจฉังมัชฌานชีวิตังเนี่ยนะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายเป็นอยู่ยาก เพราะว่าเมื่อกี้อธิบายว่า เพราะทำกรรมมีกสิกรรมเป็นต้นเนืองๆเนี่ยนะเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตเนี่ยของแต่ละอาชีพแต่ละสาขาอาชีพเนี่ยนะกว่าจะเป็นอยู่ได้เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวเป็นต้นเนี่ยไม่ง่ายเลยว่างั้น เนี่ยนะนับว่ายากมากแม้กระทั่งอาชีพที่สบายๆแต่ก่อนที่จะมานั่งสบายแบบนั้นเนี่ยเรียนอย่างมหาศาลเลยนะต้องศึกษามาอย่างมากค้นคว้ามาอย่างมากจึงจะได้แบบใช้ชีวิตค่อนข้างสบายหน่อยแต่ในความสบายเหล่านั้นถามว่าชีวิตดำรงอยู่ได้นานไหม เนี่ยนะ มีความสุขสักแป๊บหนึ่งก็หมดเวลาแล้วว่างั้นนะระฆังหมดแล้วใกล้จะจุติเต็มทีแล้ว เพราะฉะนั้น พระองค์จึงว่ากิจฉังมัจจานะชีวิตังว่างั้น มันเป็นอยู่ยากจริงๆเพราะชีวิตเนี่ยที่ดำรงอยู่ด้วยเช่นมหาภูตชีวิตเนื่องด้วยมหาภูตใช่ไหมถ้ามหาภูตตัวใดตัวหนึ่งเกิดเกเรขึ้นมาล่ะ เนี่ยนะเลี้ยงธาตุดินผิดธาตุไฟเลี้ยงธาตุไฟผิดธาตุลมเลี้ยงธาตุลมผิดธาตุน้ำเนี่ยนะมันก็เดี๋ยวก็เล่นงานวิบัติแล้ว และชีวิตเนื่องด้วยอาหารทีนี้ถ้าอาหารบางอย่างวิบัติไป เดี๋ยวก็แย่อีกแล้ว ชีวิตเนื่องด้วยลมหายใจเข้าออกเนี่ยนะถ้าหากว่าลมมีปัญหาก็ ไม่ได้แล้วชีวิตเนื่องด้วย จิต แล้วไอ้จิตเนี่ยไม่รู้ว่าเอาอะไรมาเป็นเครื่องรับประกันใช่ไหมภวังคจิตนี้เป็นจิตชาติ วิบากแล้วกรรมในอดีตเนี่ยมีอะไรไปรับรองว่าเนี่ยนะฉันจะให้แกเป็นภวังคจิตอยู่100 ปีนะ ไม่มีนิมิตเครื่องหมายอะไรเลยนะ มันจึงไม่มีความแน่นอนอะไรเลยเนี่ยนะมันชีวิตของความเป็นมนุษย์เนี่ยนะดำรงอยู่อย่างยาก ก็ถามว่าคนที่ตายแล้วกับคนที่อยู่ไหนมากกว่า เนี่ยนะโอ้ตายไปแล้วนี่ มากกว่าคนที่อยู่เนี่ยหลายสิบเท่านักเหมือนกัน แล้วต่อไปบอกว่า พระสัทธรรมเนี่ยหาได้ยากยิ่งเนี่ยนะ การที่พระสัทธรรมเนี่ยนะเช่นพระปริยัติสัทธรรมปฏิบัติสัทธรรมปฏิเวธสัทธรรมเป็นต้นเนี่ยนะ สิ่งเหล่านี้ได้ยากจริงๆเพราะอะไรเพราะขณะหาได้ยากว่างั้นขณะนี้หาได้ยากมาก ถึงมีขณะมีแล้วแต่ก็ศรัทธาก็หาได้ยากอีก เอามาพูดถึงว่าขณะที่หาได้ยากๆเนี่ยนะ ข้อความในอัคคณสูตร อังคุตรนิกายอัฏฐกนิบาต ในข้อ119นะ อัฏฐกนิบาตอัคคณสูตร พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับย่อมกล่าวว่าโลกได้ขณะจึงทำกิจโลกได้ขณะจึงทำกิจเนี่ยนะหมายความว่าเวลาพร้อมก่อนว่างั้นเถอะถึงเวลาก่อนแล้วค่อยทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งนะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าขณะหรือไม่ใช่ขณะเนี่ยนะเขาก็พูดไปตามเรื่องตามราวไปอย่างนั้นแหละแต่ก็ไม่ได้รู้จริงหรอกว่างั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลายกาละไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์8ประการนี้8ประการเป็นไฉนเนี่ยนะดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตอุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้นะอิทาตถาคโตโลเกอุปันโนอรหังสัมมาสัมพุทโธเนี่ยนะพระตถาคตเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ พระองค์นี้เป็นพระ อรหันต์ซึ่งอรหันต์จะได้ศึกษากันต่อไปสัมมาสัมพุทโธ นะตรัสรู้ได้ชอบได้ด้วยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโต เสด็จไปดีแล้วเนี่ยนะโลกวิทู เป็นผู้รู้แจ้งโลก ปุริสธรรมสารถิเป็นผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สาถาเทวมนุสสานังเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธพุทโธนี่แปลเยอะนะว่าแต่ตรงนี้แปลว่าเป็นผู้เบิกบานแล้ว แล้วก็ภควาภควาก็มีความหมายเยอะแต่ตรงนี้แปลว่าเป็นผู้จำแนกธรรม และธรรมะอันพระผู้มีพระภาคนั้นย่อมทรงแสดงพระพุทธเจ้านี้ทรงแสดง พระพุทธเจ้าแสดงธรรมอะไร พระพุทธเจ้านี้แสดงธรรมะใช่ไหม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนี่คือธรรมะอะไร เราเคยสรุปไหมว่าธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงนี่คืออะไร ธัมโมจเทสิโตเนี่ยนะ ธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงคำว่าธัมโมจเทสิโตนิยานิโกอุปสมิโกปรินิพานิโกสัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโตเนี่ยนะ ธัมโมปเวทิโตเนี่ยธรรมะที่พระองค์ทรงแสดงคือสัจธรรมสี่ เนี่ยนะสัจธรรมสี่ ถ้าพูดแบบรวมๆแล้วนะ พระไตรปิฎกก็นับเนื่องใน สิกขาสามเนี่ยนะอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและ อธิปัญญาสิกขาเนี่ยวินัยปิฎกเป็นอธิศีลสิกขาสุตตันตปิฎกเป็นอธิจิตตสิกขาอภิธรรมปิฎกเป็นอธิปัญญาสิกขา สิกขาสามเพื่ออะไร ทำศึกษาสามเพื่อกำหนดรู้ อุปาทานขันธ์ห้าเพื่อละ สมุทัยเพื่อทำนิโรธให้แจ้งเพราะฉะนั้นธรรมะที่พระองค์ทรงประกาศคือ สัจธรรมสี่ คัมภีร์ที่เน้นว่าพิจารณาธรรมะอะไรเนี่ยนะต้องประชุมลงอริยสัจนะ คือคัมภีร์เนติปกรณ์ที่พระมหากัจจายนะเรียบเรียงเนี่ยนะ ท่านจะขับเน้นให้ว่าต้องสงเคราะห์ธรรมะเหล่านั้นลงอริยสัจนะ ปฏิสัมภิทามรรคก็ลักษณะเดียวกัน หรือแม้แต่ในอรรถกถาที่เราอ่านเนี่ยนะ เช่นบางทีจะบอกว่าสูตรนี้เป็นโลกิยะเป็นโลกุตระสูตรนี้ทั้งโลกิยะและโลกุตระสูตรนี้เป็นวัตตะสูตรนี้เป็นวิวัตตะก็จะเพื่อจะให้เห็นชัดว่าสูตรนี้เป็นสัจจะอะไรนั่นเองเนี่ยนะท่านจะพยายามชี้ให้เราเห็นว่านี้เป็น ทุกขสัจนี้สมุทัยสัจนี้เป็นนิโรธสัจนี้เป็นมรรคสัจในส่วนที่เป็นมรรคสัจยังไม่แยกว่านี้ ศีลนะนี้สมถะนะนี้วิปัสสนานะนี้มรรคนี้ผลก็ยังไม่แยกให้เห็นชัดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นธรรมะอันพระองค์ทรงแสดงก็คือสัจธรรมทั้งสี่ อุปสามิโกนี่นะแค่ว่าเป็นธรรมที่นำความสงบมาให้สงบอะไร สมะก็คือสงบกิเลสเนี่ยนะ เป็นไปเพื่อปรินิพพานก็คือเพื่อดับกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง สัมโพธคามีเนี่ยนะเป็นไปเพื่อการตรัสรู้พร้อม อที่ตรัสรู้พร้อมเป็นชื่อของ อะไรตรัสรู้ นะถ้าจะตรัสรู้นี่ตรัสรู้ด้วย อริยมรรคนะสัมโพธคามีเนี่ยนะเป็นไปเพื่อการตรัสรู้ก็คือเพื่อ อริยมรรค อันพระสุคตประกาศแล้ว หมายความว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นแล้วในโลก พระธรรมก็ได้รับการแสดงแล้ว แต่บุคคลนี้เข้าถึงนรกซะ